มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เอ้า
มื้อนี้ได้หยังนอ
อะไรเหรอ
อืมเป็นได้แนวมาฝากกัน
ผัดไทยเหรอ ครับ
ได้หยังมื้อนี้
บักม่วงกับ
ขอบคุณน้องมี่นะครับ
อันส้มโอ
เฮ้ยบักม่วงกินสม
อันแม่เพิ่นเอามาฝาก
ปาดวันนี้
บักม่วงส้มห้องน้ำสะดวกบ่มื้อนี้
ห้องน้ำลอยไล่
ป้าแต่งโม่เหรอจ้าข้างหลังนี่
เออ แล่นเขาป่าบักแตงโมมาแล้วอะ
แต่ว่าอันเห็นคันเห็นทิชชู่ก็อย่าย่างไปเด้อ
อ้ายฉันบอกแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเสียมน้อยควรซื้อมาติดไว้
ทิชชู่ขาวๆน่ะ
พี่น้อง
อันนี้อะไร
ได้บักสมโอ
มี
ม
มีมีดปาดีใช่ไหมเออนางปาดได้เลย
มีอยู่ ไม่ต้องห่วง
โอเค
มีแต่แนวไปตันแล่นเขาห้องน้ำเทโนมานี่ บักม่วงสมวะนี่แหม่
แล้วหนูกินอะไรล่ะ มากินด้วยกัน
หนูกินแล้วติ
เออ
ระวังต่อเฟือง
หนูไม่กินข้าว
ระวังแต่ต่อเฟืองทางหมดละ
โอ้ งานมาหลายขึ้นต่อกัน
ได้ยินมาละพี่ระวังต่อเฟืองทางเด้อ
ข้อยก็สินั่งลงทางนี้
โอ้ย
จะสิหาหมองมิต่อจี
ว่า อ่า
หาหมองต่อคือมึงบอกให้ใจว่าเป็นทางหมูอันทางหมูใหญ่
สะออน ผู้ลางคนกำลังอุกอ่างว่ามื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง
อืมร้อนๆเลย
มากินข้าวด้วยกันสิพี่น่ากินหลายอหยัง
ฮะ
อันนี้หนูซื้อมาฝาก
เหรอ คุณนะครับรู้ได้ไงอะว่าชอบ
อืม เฮ็ดหยังวะนี่
ดูไม่รู้เดาเอา
พี่เอาอะไรมาฝากน้องอ่ะ
แต่เห็นมันเป็นเส้น
สำคัญเจ้าของ
อุ้ยพี่ชอบ
สำคัญเจ้าของว่ารู้ได้ไงว่าชอบเพิ่นว่า <laughs> น้องเขาบังเอิญย่างกายร้านนี้หรือเปล่าเขาก็เลยซื้อมาเลย
เออเป็นตาแซ่บอีหลี
เออแซ่บก็กินหลายๆ
ซื้อแต่ว่าอาจจะว่า
อืม กินเข้าไป
มันเป็นต้มยำเหรอหนู
ใช่มันเป็น
ใส่ถ้วย
อืม
ก็คือว่าเอาออกจาก
มันเปลืองถ้วยแล้วสิใส่ต่ออยู่
เออที่แรกคิดว่ามันจะ
<laughs> อืมสะออน
ไง
นี่แหละคำมาแรงมาพะกะแตงผ้าเขาวให้กันใส่เบิง
แม่
อะไรเหรอ
แม่สีเลื่อนเนาะ
บะหมี่เหรอก็เป็นตาแซ่บแท้
ฮะ
บะหมี่ต้มยำ
yes
อืม แล้วก็มี food support จากบ้านฮักเอลเอ็นด้วยวันนี้น่ะ
อืมมีอันนี้ด้วย
อะไรคืออันนี้
ขี้มูกเออ
โอ้ยมันสิความเอาลงไอมีอาหารคาวหวานเยอะแยะเหลือปลาเผาอีก
หรือปลาเผาเพราะว่าไหนมาส่งอยู่ เออ
เปิดเปิดไฟฉายเน็บแอลไว้
ฮะ
พอจะย่างไปไหม
บ่
บอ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 
มาเด้อมาดาม
เจ้า เจ้าย่านอ้วนของแม่นตี
บ่อ้วนแล้วที่จังหวะนี้
ปาดอะไรเนี่ย
นึ่งไก่
อะไร
อ้าของชอบ
ห้องเฮ็ดหยังกระดอกกระเดียนั่น
เอา มากไหม
ห้องใส่หูข่อย เสียงโกโกเกโกเย
นี่ฉันชอบอันนี้มากเลย
กรุณาเปิดฝากล่อง
โอ้ขี้มูกเก๊ก
ชอบ
นี่แหละชอบ ไอ้บัดนี้กินกะทิ
อุ้ยไม่ต้องรอปลาเผาหรอก
วันละละ
เรากินเลยเราไม่ต้องรอปลาเผา
ปลาเผาไว้รอบดึก
เออ
ซุมนี้หิวคักแล้ว
ไปจกกับเขากันเด้อ
อ่าพี่น้อง
หนูมากินข้าวกับพี่
เออ
โอ้เดี๋ยว
น้องกินแล้ว
งั้นเราเรียกพี่เสนำยำป้อนเร็วๆ
โอ
โอ้้
เอามันจัดฟันมากพอดึงฟันมันปวดแขว
ย
ผู้ใดห้องปลามีน่ะ
เออ
เราได้สิยามเขาป้อนเขา
เขาเขาเขาว่าการอ้อมหัวเขียวว่าตัวนี้
แล้วเบิ่งปีหนึ่งกับบอเซียนเทือหนึ่ง
อืม
ไปไปหาหมอ
เฮ้ยมามาพี่น้องมา สอนแนวกินมื้อนี้โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ food support จากบ้านฮักเอลอินด้วย
ดีนะเราไม่ซื้ออะไรมาเยอะแยะ